Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random กันนะ เช่นเคยค่ะ เช็คพลังงานคนคนนั้น คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เวลานี้นะคะ มาดูซิว่าตอนนี้เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ หรือมีความคิดความรู้สึกนะ มีอะไรที่อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณบ้าง ลองมาเช็คกันดูนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายเช่นเคยนะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เวลาก๊อฟลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เข้ามาดูกันนะคะ ฝากไปดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟด้วยนะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตรงก็ดูต่อ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของคุณก็เลื่อนผ่าน หรือไปดูคลิปอื่นย้อนหลังได้นะคะ 1,000 กว่าคลิป ไนท์ถือดาบค่ะ <coughs> ไนท์ถือถ้วย 6 ดาบ มีแต่ไพ่ไนท์ มีแต่ไพ่ขี่ม้า เหมือนกำลังจะออกเรือไปออกรบออกศึกที่ไหนเลย <laughs> Chariot ก็มานะคะ Tower เนี่ยรู้แล้ว มีปัญหากันนี่เองนะคะ น่าจะมีปัญหากันอยู่ อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็วางผิดโทษที Tower ค่ะ 1 ไม้เท้า ว่าทำไมมันดูพื้นที่หายไป Knight ถือเหรียญมาครบเลยอ่ะ ดาบ ถ้วย ไม้เท้า เหรียญ เป็นไพ่ Take Action หมดเลยค่ะ 2 ถ้วย ไพ่ 3 ไม้เท้า 8 ไม้เท้า มีปัญหากันอยู่หรือเปล่าเอ่ย คู่ของคุณนะคะ ดูเหมือนน่าจะมีปัญหากันอยู่นะ Tower มาเนี่ย กำลังจะมีคนมาตามง้อคุณ กำลังจะมีคนมาตามตื้อคุณ ตามคุณกลับ ตามหัวใจกลับคืนรังนะคะ คนคนนี้ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงอยู่ หรือคนที่คุณมีปัญหากันอยู่ หรือว่าคนที่คุณอยู่ห่างไกลกัน คนละฟากฟ้า คนละดินแดนถิ่นแดนไกล จากคนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศใดๆก็ตาม หรือใครบางคนที่เขากับคุณห่างเหินกันไป move on กันไปจากชีวิตของกันและกันนะคะ จะบอกว่าเร็วๆนี้ 7 วัน 8 วัน 3 วัน 1 วันนะคะ หรืออาจจะในระยะเวลา 1-3 เดือนนี้นะ ก็บอกให้เลยนะคะว่าคนคนนี้นะ เขากำลังจะมีการ take action แบบ take action แบบขั้นสุดอะจะมีการลงมือทำ จะมีการเดินทางนะคะ จะมีการบุกบ่าฝ่าฟัน เดินหน้าในความสัมพันธ์ take action แบบรุกคุณแบบขั้นสุด บอกเลยว่าขั้นสุด โดยเฉพาะคนที่มีปัญหากันไปหรือไกลกันนะ ใครที่มี plan ที่จะเดินทางมาเจอกันรอแฟนต่างชาติรอแฟนทางไกลเดินทางมาพบมาเจอ เขากำลังจะเดินทางมาค่ะ หรือใครที่กำลังรอแฟนที่มีประเด็นกันมีปัญหากันอยู่มาง้อ นะคะ หรือส่งจดหมายส่งข้อความส่ง SMS มา ส่งทางข้อความแชทมาก็ได้ คุณกำลังจะได้รับข้อความเกี่ยวกับ ข้อความของเขาอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ คนคนนี้จะไล่ล่าตามหาหัวใจเขากลับคืนแล้วค่ะ นะ ก๊อฟกล้าใช้คำว่าไล่ล่าได้เลย เพราะว่า โอ้โห ไพ่เรียงกันมาเลยค่ะ มีแต่ไพ่ขี่ม้า คนคนนี้พร้อมลุยแล้ว เขาพร้อมลุยกับคุณ แล้วคุณพร้อมลุยกับเขาไปแล้วหรือยัง นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่า โดยเฉพาะถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่นะ บอกเลยว่าเขาจะไล่ล่าตามคุณกลับไปคืนดี นะคะ หรือถ้าคุณพยายามหนีเขา พยายามที่จะเฟดตัวออกมาจากเขา หรือพยายามที่จะพยายาม move on จากเขา หรือห่างกับเขาในช่วงเวลานี้ หรือมีปัญหาขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกัน เขากำลังจะตามคุณกลับค่ะ แล้วเขาก็จะง้อคุณแบบขั้นสุดด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียว ไม่ว่าคุณจะอยู่คนละจังหวัด คนละประเทศ ต่อให้คุณอยู่คนละประเทศ เขาก็จะตามคุณไป ต่อให้อยู่คนละจังหวัด คนละภูมิภาค เขาก็จะเดินทางมาตามคุณ เขาก็จะตามหาหัวใจของเขา ตามคนรักของเขา ซึ่งเป็นคุณกลับคืนไปหาเขา นะคะ คนคนนี้บอกเลยว่า พลังงานเขาวันนี้ จะมาตามคุณด้วย passion อันแรงกล้า จะมาหาคุณด้วยความรัก ความปรารถนาดี ความหวังดี ความรู้สึกของคนที่ อยากได้ใคร่ดีในตัวคุณ อยากมีความรัก อยากมีความสุขร่วมกันกับคุณ นะคะ ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหา เจออุปสรรคอะไรก็ตาม เจอขวากหนามนะคะ เจออะไรก็ตามแหละ ที่เป็นสิ่งที่มากีดกันกั้นขวางความรักของคุณทั้งคู่ คนคนนี้พร้อมลุย พร้อมลุย พร้อมไขว้ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้ มาพบมาเจอมาง้อมาคุยมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งไพ่การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นหนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่ take action หมดเลย เหมือนเขาเตรียมตัวออกเดินทาง เหมือนเขาเตรียมตัวที่จะออกเรือไปแล้วอะเหมือนกับพร้อมรบอะแต่ไม่ได้จะไปรบกับคุณนะ จะไปตามคุณกลับ แต่พร้อมที่จะไปรบกับอุปสรรคใครหน้าไหนมาขวางกั้นก็ไม่ยอมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะจัดเต็มใส่เต็มแล้วค่ะ ไม่ยั้ง ใส่เกียร์ถอยไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เขาใส่เกียร์เดินหน้ากับคุณอย่างเดียวแล้ว นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาปล่อยให้คุณรอมานานเนิ่นนาน บางคนรอมานานมากๆนะคะ บางคนเป็นรักทางไกลอะ คือรอกันมาแบบหลายปีมาก เลื่อนแล้วเลื่อนอีกตั้งแต่โควิดมาจนตอนนี้บางคนยังไม่ได้เจอกันเลย หรือบางคนนะคะที่คุณพังกันไปเลิกกันไปห่างกันไปจบกันไป นะ ทั้งๆที่ใจคุณยังรักกันอยู่ คุณเตรียมตัวได้รับข้อความจากเขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณ นะคะ ภายใน 7-8 วันเนี่ยแหละ หรืออาจจะ 1-3 เดือนเนี้ย นะคะ ก็ภายระยะเวลานานสุดน่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้หรอก คุณอาจจะได้ข่าวจากเขา นะคะ อยู่ดีๆข้อความอาจจะเด้งขึ้นมา โดยที่คุณตกใจไม่น่าเชื่อ เป็นเรื่องที่แบบประหลาดใจ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณมากๆเลย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว Tower นะคะ เพราะฉะนั้นนะ พลังงานวันนี้ก็บอกเลยว่า คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึง เขาก็คิดถึงคุณมากเช่นกัน เขายังรอคุณรอแล้วรอเล่ารอนับวันนับเวลารอทุกวันทุกคืนทุกเวลา บางคนห่างกันด้วยภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบ ต้องแยกย้ายกันไปทำงานเติบโต บางคนนะคะ ตัวคุณอยู่ไทยตัวเขาอยู่ต่างประเทศก็มี นะ คุณอาจจะแบบ คาดหวังรอให้เขามาทำอะไรให้มันแบบมาพบมาเจอหน้ากันสักทีเนาะ มาเจอกันแบบทำอะไรให้มันเป็นรูปแบบความรักที่มันจริงจังสักที เขากำลังจะมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่ห่างกันมากมายตลอดระยะเวลารอกันเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ทุกอย่างมันจะเป็นความจริง คนคนนี้จะมาตามหัวใจของเขาแล้ว นะคะ ถ้าคุณกับเขาพังกันจบกันเลิกกัน เขาจะมาตามหัวใจเขากลับไปรักกันดังเดิม กลับไปดีกันดังเดิม กลับไปร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ไปด้วยกัน บางคนแตกต่างกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม แตกต่างกันด้วยคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ แตกต่างกันด้วย อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเราแตกต่างกันขนาดนี้เราจะไปกันได้ไหม แต่จริงๆแล้ว ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาไม่ได้เป็นปัญหาและไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆของเขาเลย เขามองข้ามในข้อนี้ด้วยซ้ำ นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่เป็นตัวแปร หรือมีอิทธิพล นะคะ จากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง แต่ให้คุณรู้ไว้ว่า คนคนนี้พร้อมลุย เขาจะไล่ล่า ตามหาคุณ ต่อให้คุณหนีเขา เขาก็จะตามหาคุณจนเจอ ต่อให้คุณพลิกแผ่นดินหนีเขา เขาก็จะพลิกแผ่นดินตามหาคุณ คนคนนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ ใจเขายังไม่แปรเปลี่ยนไปจากคุณ บางคนคุณห่างกันมานานแล้ว บางคนคุณพังกันมานานแล้ว บางคนอาจจะเพิ่งพัง เพิ่งมีปัญหา เพิ่งเลิก แต่ให้คุณรู้ไว้นะคะว่า คนคนนี้ยังไม่เคยลืมคุณเลยสักวินาทีเดียว ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ยังคงเป็นคุณ สิ่งที่เขากำลังพยายามทำคนคนนี้นะคะ เขากำลังพยายามทำเพื่อคุณ เขากำลังพยายามสู้เพื่อคุณ เขากำลังพยายามที่จะดิ้นรนไขว่คว้านะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้มาครองรักครองคู่กันอย่างมีความสุข และเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้ว ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังรีรอนะคะ ยังรอเวลา ยังรอความพร้อมไม่พร้อมสักที ไม่ทำอะไรสักที ตอนนี้เขาพร้อมแล้วค่ะ นะคะ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมมากเลย คุณดูหน้าไพ่นะ พลังงานวันนี้ก๊อฟอ่านแล้วก๊อฟยังรู้สึกแบบฮึกเหิมอะ ปกติเขาจะเฉยๆ แฉะๆ เหนื่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่เขาอะนิ่งสนิทเลย แต่วันนี้นะคะ ก๊อฟรู้สึกได้ว่าเขาเกิดพลังงานแบบ การเป็นนักสู้ขึ้นมา เขาจะสู้ทุกอย่าง จะสู้ยิบตาเพื่อที่จะให้ได้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนไป เพื่อที่จะได้หัวใจดวงน้อยๆของคุณกลับคืนมาครอบครอง คนคนนี้อยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ คนคนนี้อยากมีคุณเดินร่วมทางชีวิตไปด้วยกัน แต่เขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะ จะฝ่าฟันอุปสรรค จะสู้ไปกับเขาไหม คุณพร้อมที่จะสู้ไปกับเขาหรือเปล่า เขาอยากรู้เหมือนกันนะ แต่สำหรับเขาอ่ะ เขาพร้อมที่จะสู้ไปกับคุณ ไม่ว่าวันข้างหน้าหรือปลายทางจะต้องเจอกับอะไรก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้นะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่รู้สึกว่า เขาจะไล่ล่าคุณน่ะ จะไล่ล่าตามหาหัวใจคุณกลับมาครอบครองนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขารอคุณอยู่ เขารอเวลาที่เขาจะลงมือทำ แล้วก็เชื่อว่าเร็วๆนี้เขาจะมีการ take action แน่นอน เขาออกเรือแล้วค่ะ เตรียมออกศึกแล้ว พร้อมแล้วนะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่าคนคนนี้ยังไม่ได้ลืมคุณนะ คุณยังมีคุณค่ามีความหมายกับชีวิตเขา คุณยังคงเป็นคนที่เขาอยากจะสู้เพื่อคุณน่ะ ถ้าคุณไม่มีคุณค่า ถ้าคุณไม่มีความหมาย คนคนนี้เขาคงไม่สู้ เขาคงไม่ทำอะไรเพื่อคุณหรอก เขาคงไม่พยายามที่จะบุกบ่าฝ่าฟันนะคะ พยายามที่จะสู้กับทุกอย่างทุกสถานการณ์เพื่อที่จะให้ได้คุณกลับคืนไป เพื่อที่ได้ให้คุณกลับไปเป็นคนรักของเขา เพราะคุณยังมีความหมายสำหรับชีวิตเขาอยู่นะคะ และบางคนนะ ก็บอกเลยว่าคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาก่อน ใครที่คุณปิดกั้นการมองเห็นหรือบล็อกกันอยู่ คุณปลดบล็อกนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าคุณทำในสิ่งที่คุณทำตรงกันข้ามกับความรู้สึกคุณน่ะ บางคนใจคุณยังเรียกร้องโหยหาเขา แต่คุณพยายามที่จะปิดกั้นเขา พยายามที่จะแบบบล็อก พยายามที่จะไม่คุยหรือเล่นเกมกับเขา มีอีโก้กับเขา จงทำตามความรู้สึกหัวใจตัวเองที่เรียกร้องนะคะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆครั้งนี้ไปก็ได้ นะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะบล็อกเขา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ติดต่อกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะติดต่อคุณไม่ได้ แต่คนคนนี้จะเดินทางมาให้คุณเห็นหน้าเลยแหละ จริงๆนะคะ เขาเตรียมแล้ว นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียว คนคนนี้ก็จะตามคุณกลับ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ บทสรุปความรักของคุณกันนิดนึงแล้วกันนะ ก็ขอเปิดบทสรุปเลยนะคะ หน้าไพ่เนี่ยเป็นคนที่มีประเด็นกันนะ อยากรู้ว่าความสัมพันธ์คุณจะได้กลับมาดีดังเดิมไหมในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะได้กลับมาดีดังเดิมไหมคะ จะได้กลับมามีกันและกันดังเดิมไหม กลับมามีความสุขกันดังเดิมหรือไม่ ไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่ Temperance นะ Judgment ค่ะ 6 ดาบนะคะ 6 เหรียญ 9 เหรียญค่ะ โทษที 2 ไม้เท้านะคะ Queen ถือเหรียญนะ Hermit ค่ะ King ถือไม้เท้า ไพ่ The Wheel นะคะ ไพ่ใต้สำรับ Hierophant คุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมาขอโทษขอโพยให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกัน คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ กลับมาร่วมสร้างร่วมสม ร่วม พัฒนาความสัมพันธ์ก้าวเดินไปพร้อมๆกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อะไรที่เคยทำผิดพลาดต่อกัน คนคนนี้จะกลับมาแก้ไข กลับมาเปลี่ยนแปลง Temperance คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง คนที่เคยมองข้ามคุณค่าในตัวคุณ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามปลูกต้นรักต้นนี้มาตามลำพัง คุณอาจจะเป็นคนที่รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยมาตลอดเวลาเพื่อที่จะ ให้เขาคนนี้กับคุณได้สมหวังในความรักครั้งนี้ แต่อยู่ดีๆเขาปล่อยให้คุณพยายามรดน้ำพรวนดิน ปลูกต้นถั่วต้นรักครั้งนี้อยู่ตามลำพัง คุณเลยรู้สึกว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังเนอะ มันต้องร่วมกันสร้างร่วมกันสม และแน่นอนว่า ในอนาคตเขาจะกลับมาร่วมกันสร้างสรรค์ความรักสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จหรือแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ up level up สถานะไปได้ไกลกว่านี้ เขาจะกลับมาช่วยคุณเก็บเงินเก็บทอง เขาจะกลับมาช่วยคุณทำมาหากิน บางคนนะ เขาอาจจะมาช่วยคุณทำงานนะ ต่างคนต่างทำงานเก็บเงินช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างช่วยกันสม นะคะ เราจะได้มีเงินไว้แต่งงาน เราจะได้มีเงินไว้ดูแลครอบครัว เราจะได้มีเงินไว้จับจ่ายใช้สอยสร้างอนาคตร่วมกัน และหลายๆคนก็บอกเลยนะคะว่า เขาจะกลับมาพร้อมกับคำขอโทษ และการสำนึกผิดบาปของเขา นะเขาจะกลับมาขอโทษคุณ บางคนเขาอาจจะกลับมาขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าในกรณีผู้หลักผู้ใหญ่ทางคุณรับรู้ เขาจะมาทำอะไรให้มันถูกต้อง เข้าตามตรอกออกตามประตู หรืออาจจะมาสู่ขอคุณคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ หรือพาผู้หลักผู้ใหญ่ของเขามาคุย ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มาคุยกันก็ได้ ครอบครัวคุณครอบครัวเขา นะคะ พลังงานทุกอย่าง วิบากกรรมของคุณมันกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ไพ่ Judgment เกิดขึ้นกับไพ่ The Wheel Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณ โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จากที่ร้ายมันจะกลับกลายเป็นดี จากที่แย่ที่สุดมันจะกลับกลายเป็นดีที่สุด จากที่เหมือนจะยุติ แต่มันจะกลับกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ สานสัมพันธ์กันใหม่อย่างมีความสุข นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนโอเคล่ะ อาจจะต้องมาเริ่มต้นค่อยๆ รดน้ำพรวนดินความสัมพันธ์นี้ใหม่ แต่มันก็ไม่สายเกินไปหรอกค่ะ นะคะ ที่คุณทั้งคู่จะมาช่วยกันนะคะ เก็บเกี่ยวความรัก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ค่อยๆ ปรับจูน ปรับตัว ปรับใจ แก้ไขไปพร้อมๆกัน ก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคง มันไม่มีคำว่าสายเกินไป นะคะ ถ้าคุณทั้งคู่นะ ยังคงมีความเหนียวแน่นแน่นแฟ้น ยังคงมีใจที่รักและมั่นคงต่อกันอยู่ นะ ความสัมพันธ์คุณมันก็ยังสามารถที่จะดำเนินเดินหน้าไปต่อได้ แต่คุณทั้งคู่ต้องพยายามปรับ balance กันนะคะ ไพ่ Temperance คือการปรับจูน การปรับสมดุลนะคะ ให้สามารถที่จะประคับประคองไปด้วยกันได้ ไม่มากเกิน ไม่น้อยเกินนะคะ ทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีอยู่ตรงกลาง แล้วก็เชื่อว่า บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขายังมีโอกาสที่จะวนเวียนกันกลับมาในชีวิตเพื่อที่จะกลับมาพัฒนาแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น ในอนาคต นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระหว่างทางที่คุณจะเดินก้าวเดินไปด้วยกันแล้วว่า ปัญหาความเข้าอกเข้าใจมีมากน้อยแค่ไหน นะ การที่คุณทั้งคู่จะสามารถปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่มันเป็นด้านลบๆของกันและกันได้หรือไม่ แล้วเริ่มต้นนะคะ บ่มเพาะกันใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีความฝังใจอย่างเขาเรียกนะ ลงรากลึกไปคิดแต่เรื่องลบๆ คุณก็ลองเปลี่ยน mindset คิดแต่พลังงานบวกๆนะคะ ลบล้างอดีตไปบ้างก็ได้ อย่าเอาเก็บมาคิดเพราะอดีตมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่ปัจจุบันเราสามารถช่วยกันแก้ไขทำให้มันดีขึ้นได้ ปัจจุบันดีอนาคตย่อมดี วันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ย่อมดี ให้คุณคิดแบบนี้ นะคะ และแน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก ถ้าคุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมา นั่นคือโชคชะตา ฟ้าลิขิตจักรวาลจัดสรรให้คุณได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน แสดงว่าคุณยังไม่ได้หมดบุญหมดวาสนาต่อกัน คุณยังคงสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อกันได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรอ นะ กับความรักกับความสัมพันธ์ที่คุณจะได้กลับคืนมา แล้วก็มาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มาดูไพ่ Oracle กันนะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ Memories นะคะ ความทรงจำที่ดีงามระหว่างคุณและเขา Celebration นะ การเฉลิมฉลอง การแสดงความยินดีนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีแล้วแหละ Intuition New Beginning เนี่ย เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่ ความรักของคุณเดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน นะคะ ที่ก๊อฟบอก คุณจะได้รับกับความสุข นะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าให้คุณเก็บแต่ความทรงจำดีๆเถอะ ความทรงจำอะไรที่มันแย่ๆ ความทรงจำอะไรที่มันเป็นด้านพลังงานลบๆ ด้านมืด อย่าไปจำมันเลย เอาแค่เอามาเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง protect ตัวเองเท่านั้นพอ นะคะ ให้คุณอยู่พยายามอยู่กับปัจจุบันและเก็บความทรงจำดีๆ ระหว่างคุณกับเขาไว้ เพราะทุกคน การคบกัน การรักกันนะคะ ทุกคนย่อมมีทั้งด้านดีและด้านมืด ทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่มีความสุขและมีช่วงเวลาที่มีความทุกข์ ไพ่อยากจะให้คุณทั้งคู่เก็บแต่สิ่งดีๆ ซึ่งกันและกันไว้ และจงใช้สัญชาตญาณของคุณนำทางความรักครั้งนี้ นะคะ ใจคุณความรู้สึกของคุณเซนส์ของคุณบอกว่าอะไรให้คุณเดินไปตามสัญชาตญาณ ถ้าคุณยังคงต้องการเขาสัญชาตญาณของคุณบอกให้คุณเดินต่อ หรือเปิดโอกาสคุณก็จงไปตามสัญชาตญาณของคุณ แต่จงเดินไปอย่างมีสติ และมีเหตุมีผล นะคะ ไม่ใช้แค่อารมณ์ ไม่ใช้แค่ความรู้สึก แต่ให้ใช้เหตุผลประกอบด้วย นะคะ พยายามอย่าทำอะไรที่ต้องแบบ ตรงกันข้ามกับใจจนเกินไป เพราะว่าหลายๆคนก็เชื่อว่า คุณตรงกันข้ามกับความรู้สึกอะคำพูดที่คุณบอก นะคะ กับการกระทำที่คุณแสดง แล้วก็ความรู้สึกข้างในมันย้อนแย้งกันในบางคนนะ บางคนปากบอกว่าเกลียดแต่ใจรักมาก บางคน บอกว่าไม่ต้องการแต่ใจยังคงต้องการเขามากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ นะคะ ที่ใจเราทำแล้วเรามีความสุขไม่เดือดร้อนใครแต่ถ้าทำแล้วมีความทุกข์อย่าทำนะคะ บอกเสมอว่าให้คุณทำอะไรก็ตามแต่ให้คุณรักตัวเอง คือการทำให้ตัวเองมีความสุข แต่ถ้ารู้ตัวเองพาตัวเองไปเจอกับความทุกข์นั่นเขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองอย่าทำนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเฉลิมฉลอง เตรียมตัวได้รับข่าวดี เตรียมตัวได้รับความยินดี การ ชื่นมื่นอุรานะคะ มีความยินดีปรีดา คุณกับเขาอาจจะได้กลับมามีความสุขร่วมกัน นะ หรือกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่เป็น ความรักความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดกันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นรูปแบบที่สวยงามมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกแต่จำในสิ่งที่ดีๆ เพราะคนคนนั้นเขาก็มีความทรงจำในอดีตนะคะ ที่ดีกับคุณเช่นกันที่เขาไม่เคยลืมเลือนสิ่งเหล่านั้นได้เลย เขายังมีความทรงจำที่ดีกับคุณมากๆ แล้วจึงทำให้เขาคนนี้ไม่สามารถที่จะลืมเลือนคุณได้ ไม่สามารถที่จะทำใจหรือตัดใจจากคุณได้ และไม่สามารถที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปได้แน่นอนนะคะ พลังงานไพ่ Oracle คืออยากที่จะบอกกับคุณประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูข้อความกันต่อ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ <coughs> อย่างเงียบใส่กันแบบนี้ได้ไหม หลายๆคนเงียบใส่กันนะ คุณคือคนในฝัน ฉันอยากกอดคุณ ยิ่งไขว่คว้ายิ่งห่าง ครอบครัวฉันมีอิทธิพลต่อรักของเรา คุณจะสู้ไปกับฉันไหม จำได้ไหมคะที่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ ที่เขาอยากรู้เนี่ย ข้อความก็ออกมาจริงๆเนี่ย เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ เพราะว่าพลังงานตรงกันมากเลยกับข้อความที่เขาบอกคุณน่ะ ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว บางคนก็ติดปัญหาในเรื่องเงินเรื่องงาน ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณมากสำคัญมากแค่ไหนเนี่ย บางคนไกลกันเห็นไหม ไพ่ก็ตรงทุกอย่างนะที่เปิดมา อีกคนก็รัก อีกคนก็แสนดี แสดงว่ามีเป็นลักษณะรักสามเศร้าแน่ๆเลยนะคะ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันยอมสู้และอดทน คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉัน คุณดีพอแต่เป็นฉันที่แย่เอง คุณจะเลือกใคร ไม่รู้ใครมีตัวเลือกนะ รักไม่มีเงื่อนไข และประโยคสุดท้าย ขอเวลาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนนะ หลายๆคนมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ความพร้อม ความไม่พร้อม บางคนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ คือการที่เขาจะมีความรักอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขายังแย่อยู่เลย เขาจะมาดูแลคุณได้ยังไง ตัวเขาเองยังดูแลตัวเองไม่ได้อ่ะ แล้วเขาจะมาดูแลคนที่เขารักได้ดีได้ยังไง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักแบบมีเหตุผลด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่เอาอารมณ์อยู่เหนือความรู้สึก ฉันจะต้องเป็นคนคนนี้โดยที่ตัวเองยังแย่ยังกัดก้อนเกลือกินอะไรประมาณนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ก็ไม่ใช่ นะคะ เพราะความรักสมัยนี้ถ้าพูดกันตามหลักความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อนเนาะ นะ ที่จะมาแบบกัดก้อนเกลือกินฉันรัก ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพร้อมอะไรกับประมาณนี้จริงอยู่ที่คุณกับเขาจะต้องไปร่วมกันสร้าง แต่ทุกคนต้องมีต้นทุนชีวิตของตัวเองด้วย สิ่งนี้ความมั่นคงในชีวิตจึงมีความสำคัญต่อความรักเช่นกัน เพราะหลายๆคู่หลายๆคนที่ทะเลาะกันเลิกกันก็เป็นเพราะเรื่องการเงินการทองความไม่พร้อมเช่นกันถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีอิทธิพลได้ รวมถึงเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรประมาณนี้ความห่างไกลหรือบุคคลที่3มือที่3หรือการที่มีการติดคอมมิตเมนต์ใดๆก็ตามแต่ แต่ไม่ว่าจะยังไงเหล่านี้แหละคือสิ่งที่คนคนนี้เขาอยากที่จะบอกกับคุณผ่านไพ่ นะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ